สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอล บาเยิร์นครับ เบนฟิก้านะครับ มาเบิ่งผลสกอร์หกนัดหลังของทั้งสองทีมนะครับ นะครับเห็น สกอร์แรกนี่บาเยิร์น ยิงด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ ครับ สกอร์สองนี่บาเยิร์นก็ยิงไปด้วยสกอร์ ห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ บาเยิร์นก็ชนะอีกด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับ แล้วก็มาเสมอกันนะครับ แล้วก็มาชนะ บาเยิร์นก็มาชนะเบนฟิกาอีกด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็มาเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ เบนฟิกานี้เอาชนะบาเยิร์นบ่ได้เลยนะครับ เกมแรกของกลุ่มนี้เป็น บาเยิร์นนะครับบุกไปซัดเบนฟิกามานะครับได้แบบบ่ยากเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เจอกันในรัง ของ บาเยิร์นนะครับก็ยังเป็นเจ้าถิ่นเอาชนะไป สามศูนย์ นะครับเกมนี้บ่น่าจะมีอิหยังดอกนะครับ เต็มที่ทุกเกมนะครับทุกรายการแต่ก็ยังว่ามีอยู่เกมหนึ่งนะครับที่เป็นรายการ ดี เอฟ บี นะครับ บาเยิร์นบุกไปให้ มึนเซ็นนะครับ สอนบอลมา ห้าศูนย์ นะครับกับเกมแพ้คาบ้านหนึ่ง และไปเยือนหนึ่งนะครับเกมนี้ได้กดดันมากเลยนะครับ เป็นเกมเหย้านะครับและเกมแรกก็บุกไปชนะมาขาดนะครับ บ่น่าจะมีปัญหาอีหยังนะครับ ฝั่งเบนฟิกาทีมเยือนสองเกมหลัง ได้แค่เสมอเท่านั้นนะครับสำหรับแต้มในตารางกลุ่มนี้นะครับ มีสี่แต้ม หลังร่องจ่าฝูงนะครับเกมนี้ขอแค่เสมอก็มีลุ้นอยู่ในเส้นทางเข้ารอบนะครับโอกาสชนะเป็นไปได้เลยนะครับกับฟอร์มที่ผ่านมา และผลงาน ของเสือไต่นะครับยิ่งเป็นอย่างต่ำก็เกมนี้ก็ จะทำได้ตามเป้าไม่ยากนะครับ ฟันธงครับ บาเยิร์นยิงถล่มเนี่ยครับ สามศูนย์ ครับ ยกสกอร์สูงพร้อมน้ำเด้อ ผู้ใดมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับฝากเป็นกำลังใจของช่องบุญหลายนะครับช่องใหม่นะครับ ขอบคุณครับ